สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ นะครับพ่อหอยกับน้องดราก้อนก็มา เขาเรียกว่า ทำกิจกรรมนะครับในครอบครัว นะครับสำหรับวันหยุดวันนี้นะครับน้องดราก้อนทำอะไรนะลูกตอนนี้
เม็ดคิตเติ้ล
ทำเม็ดคิตตันนะครับกำลังติดเม็ดคิตตันเริ่มต้นที่สีอะไรนะลูก
สีฟ้า
สีฟ้านะครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งนะครับก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ฝึกทักษะนะครับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าความใส่ใจเนาะนะความใส่ใจหรือว่าการที่
เหนียว
ให้เด็กนะครับจดจ่อนะครับอยู่กับสิ่งที่
เก้า
ตัวเองทำนะครับฝึกสมาธิไปในตัวเนาะ นะครับฝึกสมาธิของเด็กไปในตัวนะครับอันนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำนะครับภายในครอบครัวนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับมันมีหลากหลายสี
มันไม่เห็นไอ้นั่นเลย
ไม่เห็นอะไร
นะครับ
มันไม่เห็นของเล่น
อืมหลากหลายสีนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกนะครับ
นี่ก็ได้ ไม่เอาดีสีฟ้าเหลือเยอะอยู่แล้วถ้าถ้ามันหมด แล้วสีอื่นมันจะลงตรงไหน
ก็เทเก็บก่อน
เทเก็บเหรอ
เออทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค
เอามันไม่ติดหรอ
ไม่ติดก็ค่อยๆทำเลย
กาวติดสิอ๋อติดละ
อืมเป็นการฝึกสมาธินะครับฝึก
สีมันเยอะแม่มันจะเก็บตรงไหนหรอ
ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกความ
ต่อไปจะเป็นสี
อดทนนะครับ
สอง
ฝึกสมาธิฝึกการอดทนนะครับ
สองแล้วก็สี่ สี่สี่อุ้ย
เราจะทำ
อุ้ย
ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่า
แม่สีเลขหมายเลข หมายเลขสามตรงนี้สามสาม
เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ
เอารีบทำให้เสร็จ
ฝึกทักษะฝึกความอดทนฝึก
มัน มันนานอยู่
ฝึก
กว่าจะเสร็จแผ่นเดียวเนี่ย
เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับ
แม่บอกว่าไม่ แม่บอกว่าไม่ให้แกะออกหมดเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ไม่ติดทีนี้
อะไรอีก อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย แมกกาซีน เอาใหม่ ไม่ เราก็มานั่งกับ
เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งตอนนะครับน้องดราก้อนกำลังจะ เขาเรียกว่า ทำตามนะครับแม่แอนที่
อ่ะ
ไม่
พาทำนะครับ
จิ้มให้สิ
เอาจิ้มเลยจิ้มเบาๆครับ
นี่ เป็นลักษณะยังไงแบบไหนนะครับเป็นการหัดทำเม็ดคิตตันนะครับติดหรือว่าแปะ
เอามันก็มันก็อยู่บนเนินดิ สีเขียว
นะครับที่รูปกระต่ายใช่ไหมลูก
อืม My Melody
รูปกระต่ายแต่ที่สวยงามตัวอะไรนะ
My Melody
My Melody นะครับอ่านะครับก็เป็น เขาเรียกว่ากิจกรรมที่ นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มทักษะนะครับในช่วง เขาเรียกว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงปิดเรียนนะครับ อ่าอีกสองสามวันก็จะเปิดเทอมตามปกติแล้วนะครับ อยู่บ้านก็วันนี้ก็ฝนก็จะตกนะครับ
จิ้ม
ก็เลยทางแล้วก็เลยหากิจกรรมมาทำกับคุณแม่นะครับ นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับ ว่าเสร็จแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
มีกรอบด้วย
นะครับ มีกรอบด้วยนะครับทำเสร็จแล้วก็ใส่กรอบแล้วเอาไว้โชว์นะครับอ่า นี่เป็นกิจกรรมที่
เอากรอบตั้งไว้ตรงนี้
ทำร่วมกันนะครับระหว่างคุณพ่อคุณแม่และก็คุณลูกนะครับผม
กรอบมันขโมย กรอบมันขโมยขโมยซีน
นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ ก็ลมพัดปลายไม้นะครับ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะครับ เพราะในอยู่ในช่วงของ
หน้าฝน
ฤดูฝนหรือว่าหน้าฝนนะครับ วันนี้ที่ทวดินแดงก็ ฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ฟ้าครึ้มนะครับ ปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำ นะตอนนี้เราลองว่าอีกไม่น่าเกินสิบนาทีเนี่ยฝนก็น่าจะตก นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร
พ่อหอย
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ
พ่อ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผมนายลูก
มันจะเริ่มตกค่อยๆแล้วค่อยไปแรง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 
ใช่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 
มันจะเป็นเริ่มมาจากค่อ
นะครับ อันนี้นะครับน้องนักก็
ยๆแม่เดี๋ยวต้องเริ่มจากหกต่อนะเพราะว่ามันมันจะได้ไล่ไปกับสีอื่นต้องทำหกต่อ
ทำแล้วนะครับ โอเค ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับผม
หก หกแล้วเราก็ต้องแกะไอ้ตัวนี้ด้วยหกไหม
ครับผม
หก
อืม
หก
อืมเอาติดก่อนติดก่อน
ทำไปเรื่อยๆลูกค่อยๆทำใจเย็นๆอืม
มันมีแต่อันคว่ำๆอ่ะ คว่ำแล้วมันก็ไม่สวย
นะครับเราก็จะถ่ายให้ดูเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับนี่นะครับสวยงามไหมครับผมนะครับเดี๋ยว
พ่อก็ถามทุกคนดินี่ตัวอะไร
ครับดูนะครับสวยงามไหมครับตัวอะไรครับผมท่านผู้ชมรู้จักไหมเนาะว่าตัวอะไร
ไม่รู้จัก
นะครับ เออนะครับเดี๋ยวทำเสร็จ จะมาเปิดให้ชมอีกนะครับผมจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ
เอามัน
อ่าช่วงนี้ขอจบคลิปก่อนนะครับจบคลิปก่อนสักอ่าช่วงละสองสามนาทีนะครับจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆไปนะครับเดี๋ยวให้น้องดราก้อน
ที่เรื่อง
อ่าทำกิจกรรมก่อนนะครับช่วงนี้ใช้สมาธิ นะครับใช้สมาธิในการ ติดเม็ดคริสตัลนะครับเข้าไปในรูปนะครับหรือแบบนะครับที่เป็นรูปกระต่ายที่สีสันสวยงามนะครับ
เอา
จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายให้ชมช่วงต่อไปอีกนะครับช่วงนี้แค่นี้ก่อนนะครับฝนตกแล้ว
พ่อไม่รู้อ่ะ
อ่านะครับผมนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ติดเม็ดคริสตัล
สีฟ้า
สีฟ้าเสร็จแล้วนะครับก็จะมาติดสีแดงนะครับตอนนี้
แม่ต้องตัดอันนั้น
นะครับน้องดราก้อนกำลังตัดสีแดงเพื่อจะติด หรือว่าปะลงไปนะครับในแผ่นกระดาษที่เตรียมไว้นะครับโดยมีแม่แอนเป็น พี่เลี้ยงนะครับตอนนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังจะ ทำต่อนะครับทำต่อเพื่อจะให้เสร็จภารกิจนะครับค่อนข้างที่ใช้เวลานานหน่อยใช้ความตั้งใจ นานอยู่นะครับ ใช้ความตั้งใจพอสมควรนะครับ ตอนนี้อากาศข้างนอกนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ที่ท่าวัดดินแดงนะครับ อ่าตอนน้องดราก้อนก็ยังทำกิจกรรมกับคุณแม่อยู่นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงน้องดราก้อนทำแบบไหนนะครับ
แม่ทำทำ คนละ สอง
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม ครับผมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับนะตอนนี้แม่กับลูกขับผลแม่แอน แล้วก็น้องดราก้อนกำลังทำติดเม็ดคริสตัล
ใช่เลขหนึ่งไหมเนี่ยลูก
ใช่ใช่ใช่
นะครับ คุณแม่กำลังบอกวิธีการว่าทำยังไง แบบไหนนะครับ
มามาทำ
นี่เป็นกิจกรรมดีๆสำหรับ
แม่มันไม่ติดตรงนี้ให้ที่หนูติดอ่ะ
ครอบครัวเล็กๆของเรานะครับผมนะครับน้อง
แล้วแม่
แม่แอนนะครับ แล้วก็น้องดราก้อนนะครับนะครับ
น้อง ต่อ
มาอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ชิ้นงานน้องก้อนยังไม่เสร็จนะครับอ่าพ่อกับแม่แอนก็ยังอยู่กับน้องดราก้อนเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ออกนั้นออก
ในช่วงอากาศดีๆนะครับ
เอาออก
วันนี้ฝนตกข้างนอกนะตกแรงมากนะครับตอนนี้นะครับ
น้องน้องมันติดอ่ะ
ในช่วงวันหยุดก็พาน้องดราก้อนทำกิจกรรมนะครับ ภายในครอบครัวนะครับ เพื่อเสริมทักษะ ฝึกความอดทนนะครับฝึกความอดทนอดกลั้น นะครับก็จะ
แม่ไปกินน้ำก่อน
ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในการ ตัดติดแปะนะครับเม็ดคริสตัลนะครับ เข้าไปยังรูปนะครับอ่านี่นะครับ รูป กระต่าย นะครับ ที่สวยงามมากนะครับเดี๋ยว
รูปอะไรก็ไม่รู้พ่ออย่ามั่ว
เสร็จ นะครับ เดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับ จะรู้ว่าสวยงามหรือเปล่าเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะก็เรียกว่าจะทำแล้วเราไปทำช่วยแม่ไปลงไป ไป
เดี๋ยว หนูกำลัง
ครับ
เฮ้ยแก้มหนูขอ
ครับผมนะครับ
ขอ
นะครับแล้วก็
แก้ม
เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ
น้อยน้อย
กับครอบครัวเรานะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับผมนะครับ
หนูขอแก้มหนูชอบแก้มมัน
อ่าในช่วงนะครับที่อ่าทำเขาเรียกว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะวันนี้หนึ่งเป็นวันหยุดสองอากาศฝนตก
ให้เสร็จ
นะครับฝนตกแรงมากๆเพราะว่าอยู่ในช่วงของ
ไม่ตรงเลย
หน้าฝนนะครับ อ่าส่วนกิจกรรมของน้องก้อนก็ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการติดแปะเม็ดคริสตัล
อย่าไป จิ้มมันมันจะได้นี่
กับรูปภาพ
กระดาษมันจะ
นะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ชมนะครับในคลิปต่อๆไป นะตอนนี้ก็ให้เวลาน้องดราก้อน ทำก่อนนะครับว่า จะทำเสร็จตอนไหนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ สีแรกก็คือสีฟ้านะครับ ติดไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จ
ต่อไปจะสองสี
สีที่สองก็จะเป็นสีแดงนะครับ
แดง
ติดไปแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ สีที่สามที่ติดอยู่ตอนนี้ก็คือสีชมพูนะครับ ตอนนี้แม่กำลังติด ให้เป็นตัวอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องดราก้อนก็จะติดตามนะครับ
เดี๋ยวจะเอาสีดำต่อ
อ่าเรามีเม็ดสีเยอะมากใช่ไหมลูก มีสีอะไรบ้าง สีเขียว สีดำ สีเหลือง สีขาวนะครับมีหมดมีครบเกือบทุกสีนะครับ นะครับนี่เป็นกิจกรรมสำหรับอ่าเขาเรียกว่าพัฒนาสมอง นะครับฝึกความอดทนนะครับให้กับ ลูกนะครับลูกชายนะครับน้องดราก้อนนะครับ ที่เขาเรียกว่าอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเฉยๆนะครับบางครั้ง หลายหลายครอบครัวนะก็เขาเรียกว่าพยายามที่จะหากิจกรรมทำกับลูกนะครับทำกับลูกเช่นพาลูกกรอกน้ำใส่ตู้เย็นเอาน้ำใส่ตู้เย็น ให้ลูกหัดล้างถ้วยล้างชามเก็บชามเอง นะครับพับที่นอนนะครับพับเก็บหมอนพับที่นอน นะครับหรือว่า ยกกับข้าวช่วยพ่อช่วยแม่นะครับแล้วก็ หา เอาน้ำเอาเอาน้ำดื่มนะครับในตู้เย็นไปให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับตามโอกาสนะครับฝึกเขาไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องรออยู่ในลมไหม
นะครับตามความเหมาะสมนะครับตามวัย
ใจ
นะครับตามสติปัญญา นะครับค่อยๆปลูกฝังไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าเขาก็จะซึมซับนะครับไปเรื่อยนะครับเขาก็จะอ่าเขาเรียกว่า ก๊อปปี้นะครับอ่าก๊อปปี้คือทำตามเรา อ่าถ้าเรา อ่าขี้เกียจเราบ่นเก่งเรา มีแต่ด่ากันนี่เขาก็จะด่ากันนะครับเขาก็จะจำไว้นะแต่ถ้าเรารักกัน นะครับอ่ารักกัน อยู่แบบอบอุ่นนะครับพูดกันแบบอ่าเบาๆแบบ หวานๆนะครับอ่าเขาหวานคือแบบเขาเรียกว่า อย่าไปบ่น ให้กัน แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับอย่าไปเถียงกันบ่นกันต่อหน้าเด็กนะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะเด็กจะจำนะครับจดจำในสิ่งเหล่านี้ นะครับเขาจะถูกเขาเรียกว่าซึมซับสิ่งที่ไม่ดีนะครับเข้าไปเรื่อยนะครับอ่าอย่างนี้คือตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับอ่าเถียงกันต่อหน้าเด็กอย่างนี้เนาะนะครับ อ่าอันนี้เรามาทำกิจกรรมครับน้องดราก้อนกำลังฝึกทำกิจกรรมนะอยู่ที่บ้านนะครับคุณแม่นะครับ กับแม่แอนนะครับอากาศข้างนอกฝนตกนะครับ
เอา อีกแล้วพ่อ
อากาศข้างนอกฝนตก
อีกแล้วคือเอา
นะครับเรา
ห่วยห่วยเอาห่วยห่วย
เด็ก นะครับ
อะไร
คือผ้าขาวนะครับเราจะแต่งแต้มสีสันให้เขา
คือทำไมทุกสีมีแต่ผสมกัน
นะครับยังไงแบบไหน
ทุกสีมีแต่ผสมกันแหม่แม่ทำไมมันผสมกันอย่างนั้นน่ะ
นะก็ขึ้นอยู่กับเรา นะครับบางครั้งก็ต้องให้เขาเลือกเองนะครับ มาดูนะครับ แพ็คที่สี่หรือที่ห้านี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับภารกิจของน้องดราก้อนก็ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ก็ทำสีอะไรนะลูก
ชมพู่
เม็ดคริสตัลติดปะที่ภาพนะครับเพื่อฝึกทักษะ
แม่หนูขอติด
นะครับ ฝึกทักษะฝึกความอดทนนะครับ ในการติดชิ้นงานนะครับติดปะชิ้นงานนะครับตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะครับกับคุณแม่นะครับ กับแม่แอนนะครับติดสีอะไรนะลูกนี่ สีชมพูนะครับอ่าสีที่หนึ่งคือสีฟ้า สีที่สองคือสีแดง สีที่สามคือสีชมพูนะครับอ่านะครับเดี๋ยวน้องดราก้อนก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงวันหยุดวันนี้วันเสาร์นะครับ อีกสองวันก็เปิดเทอมแล้วนะครับ อ่าช่วงนี้อากาศข้างนอกก็ฝนตกนะครับ อย่างแรงนะครับตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะครับอ่ะน้องดราก้อนก็ทำต่อไปนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับผม แพ็คที่สามหรือสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับพ่อหอยแม่แอนและก็น้องดราก้อนนะครับ ตอนนี้กำลังทำกิจกรรมครอบครัวนะครับพาน้องดราก้อน
แม่ต่อไปต้องสองดิเอาสีเหลืองต่อ
นะครับ ติดเม็ดคริสตัลนะครับ
สามมาสาม
ใส่ กระดาษหรือว่าภาพตัดปะ นะครับ ที่เพิ่งซื้อมาจากทางร้านนะครับ ร้านใครนะลูก
ไม่รู้
ร้านอะไร
พ่อก็บอกดิ
ร้านป้าแป้งนะครับ ที่อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดชื่อร้านอะไรนะนะลูกชื่อร้านอะไรนะ
ไม่รู้ ไม่เคยอ่าน
ภูอะไรนะ ภูฟ้าทอยนะลูกนะครับ ร้านภูฟ้าทอยของป้าแป้งแล้วก็ป้าหญิงนะครับ เพิ่งไปส่งน้ำมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อุดหนุนที่ร้าน ภูฟ้าทอยมานะครับ ร้านป้าแป้งกับร้านป้าหญิงนะครับ อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ร้านขายของเล่นที่ มาตรฐานนะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับในตัวเมืองร้อยเอ็ด นะครับ น้องดราก้อนไปอุดหนุนเป็นประจำนะครับ ไปส่งน้ำ นะครับ รอบไหนนะครับ ถ้าได้เข้าไปกับพ่อกับแม่ด้วยก็จะไปอุดหนุนป้าแป้งกับป้าหญิงอยู่เป็นประจำนะครับ
แม่หนูขอติด
นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ของเล่นนะครับ กลับมาเพื่อเสริมทักษะเสริมพัฒนาการ นะครับ ใน ช่วงวัยนะครับ หนึ่ง ปหนึ่งนะลูกเนาะเจ็ดปีนะครับปหนึ่งเจ็ดปีนะก็จะมีเขาเรียกว่าช่วงวัย นะครับที่ สามารถนะครับพัฒนา นะครับพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ พัฒนาทางด้านทักษะสมองสติปัญญา
แล้ว
ด้านสุขภาพ ด้านกายภาพ ด้านทุกอย่าง นะครับ ก็จะเขาเรียกว่าค่อยๆพัฒนากันไป นะครับ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ เด็กวันนี้คือ เด็กดีในวันหน้านะครับ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า นี่นะครับเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาตินะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ นะครับ ใครจะรู้นะครับ เราก็ต้อง ทนุถนอมนะครับ ดูแล เขาเรียกว่าฝึก ฝึกฝนนะครับบ่มเพาะ นะครับ หรือว่าค่อยๆป้อนนะครับ ค่อยๆป้อน ป้อน ความรู้นะครับ โดยการเขาเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ ไม่ใช่ก้าวกระโดดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปทีละสเต็ป นะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับถ้า น้ำก็เหมือนกันก็เปรียบเหมือนน้ำนะครับอยู่ในแก้วถ้าเราเติมลงไปเรื่อยๆน้ำก็จะเต็มแก้ว นะครับแล้วก็จะล้นออกในที่สุดก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นะครับเราค่อยหย่อนลงไป นะครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับให้เขา ทำในสิ่งที่เขาชอบ นะครับแล้วเราก็ค่อย ผู้ปกครองพ่อแม่นะครับก็ค่อยๆบอกค่อยๆสอนเอา นะครับว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีค่อยๆบอกเขาไปเรื่อยๆนะครับอย่าใช้การดุ การด่าโดยไม่มีเหตุผลนะครับต้องใช้เหตุผลพูดกับเขานะครับเด็กนะครับอันนี้น้องๆแล้วก็อยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับวันนี้ช่วงอากาศดีๆนะครับฝนตกนะครับข้างนอกนะวันนี้ก็ทำ
กาเรียอะไร
กิจกรรมนะครับทำกิจกรรมเขาเรียกว่าติดอะไรนะลูกติดอะไรนะ
มันคิดเติ้ล
ฮะ
มันคิดเตอร์
ติดเม็ดคริสตัลเหรอลูกอ่าติดเม็ดคริสตัลใส่ ภาพนะที่เป็น รูปกระต่ายนะครับจะสวยยังไงแบบไหนจะสวยเท่าไหร่จะเสร็จตอนไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ขออนุญาตพักคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ช่วงต่อไปตอนต่อไปเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับโอเค
สี ถึงสีไหนแล้ว
นะครับ ถึงสีไหนแล้วนะครับช่วงนี้ขออนุญาต
หมดเลย
เดี๋ยวนะครับวันนี้ก็ แม่กำลัง ทำในส่วนที่ยากๆก่อนนะครับผม ส่วนส่วนที่ง่ายให้ แล้วให้น้องดราก้อนทำนะครับตอนนี้น้องก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เริ่มมากินน้ำแล้วนะครับ <laughs> กินซาลาเปาหมดหนึ่งลูกแล้วก็มากินน้ำแล้วนะครับ บอกว่าให้คุณแม่ทำ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้เสร็จเดี๋ยวก็จะไปทำต่อว่าอย่างนั้นนะครับ
พ่อไทยอีกอ่างดิ
นะครับ
พ่อไทยอีกอ่างหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับโอเคนะครับนอกจากที่ เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับของ น้องดราก้อนในวันหยุดแล้วนะครับแล้วก็ก็ยังเลี้ยงอึ่งอ่างนะครับ เออ เลี้ยงอึ่งอ่างกี่ตัวลูกสี่ตัวนะครับ
สิบตัวเดี๋ยวนะ
เลี้ยงอึ่งอ่างสี่ตัวด้วยนะครับผม
พ่อ
นะครับ
หนูใส่ให้หน่อยอันนี้อ่านว่าอะไรแบบ
อันนี้ ไอ้ซาลาเปาซาลาเปา
อันหนึ่งนี่อ่านว่าอะไร
อันนี้ซาลาเปา
วันนี้ใส่อะไร
กินซาลาเปาแทนอาหารเที่ยงนะครับวันนี้อันนี้ไส้หมูครับผมนะครับ
อันนี้ไส้อะไรพ่อหนูให้หน่อย แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้ก็ไส้ ไส้หวานครับผ
เอ้ยไส้หวานไส้หวานจุดอะไรพ่อ
มครับผม จุดนั่นแหละสองจุด โอเค
ไม่สองจุด
นะครับ ครับ
ไม่ไส้หวานจุดอะไร
นะครับงานทำ
สีเหลืองสีเหลืองเหรอถ้ามีคนกินจุดเหลืองอ่ะ
กิจกรรม นะครับทำกิจกรรม
แย่งคนอื่นบ้าง
ร่วมกับน้องดราก้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ
พ่อบอกสิตอนนี้ ตอนนี้ เริ่มเสร็จแล้ว
ให้แม่ทำแทนก่อนนะครับ <laughs> เอานะครับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ให้ทุกคนดูหน่อยที่มันผสมกัน
กิจกรรมสำหรับวันหยุดในวันนี้นะครับ
ให้ทุกคนดูตอนมัน
กิจกรรมสำหรับวันหยุดในวันนี้อะไรนะลูก
ผสมกัน
อันนี้สีอะไรลูก
สี เหลืองสีชมพู
สีชมพูสีฟ้าสีแดงนะครับโอเค
ผสมกัน
ผสมกันนะครับผม นะครับอย่ากัดลูกแมว
ให้ดูก่อนลูก
นะครับ กิจกรรมนะครับทำไปเรื่อยนี่กรอบใช่ไหมลูกกรอบเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเข้ากรอบตัวนี้ใช่ไหมลูก
คุณตก
นะครับซึ่งเป็นกรอบที่สวยงามนะครับผมนะครับอ่ะเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับ วันหยุดวันนี้สำหรับน้องดราก้อนกับแม่แอนกับพ่อหอยนะครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยว ช็อตต่อไปนะครับแท็กต่อไปตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกก็แล้วกันนะครับหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ ครับผมนะครับนี่คือผลงานชิ้นโบแดงของน้องดราก้อนนะครับหลังจากที่กับคุณแม่นะครับคุณแม่แอนช่วยกันทำ
หลายชั่วโมงมาก
นะครับ หลายชั่วโมงมากนะครับในช่วงที่ฝนตกนะครับในช่วงที่วันหยุดนะครับทำกิจกรรมกับคุณแม่เขาเรียกว่าทำอะไรนะลูก
มันคิตเติ้ล
อ่าคิตเติ้ลเหรอ
คิตเตอร์
อ่าเขาเรียกว่า อะไรนะ
ไม่คิตเตอร์
เม็ดคิตตันอ่าเม็ดคิตตันนะครับติดประดิษฐ์ประดอยนะครับกับรูปการ์ตูนนะครับจนออกมาได้สวยสดงดงามนะครับอ่าด้วยอ่าสองมือของ น้องดราก้อนแล้วก็
ทำมือเดียว
คุณแม่นะครับผม
ทำมือเดียวทำมือเดียว
นะครับคุณแม่แอนกับน้องดราก้อนนะครับทำกิจกรรมร่วมกัน
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ในช่วงวันหยุดนะครับนี่น่าจะเป็นกระต่ายนะครับ
ไม่ลองค่ะทุกคนดูกันตัวอะไร
อ่านี่มันตัวอะไรครับผมน้องดราก้อนว่าตัวอะไร ใช่กระต่ายหรือเปล่านะครับ นะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับน้องดราก้อนกับแม่แอนกับพ่อหอย นะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าหรือคลิปต่อต่อไปถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาลง คลิปให้ทุกๆท่าน ทุกๆคนได้ชมกันนะครับผมนะครับวันนี้น้องดราก้อนกับพ่อหอยกับแม่แอนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีสิลูก สวัสดีตรงนี้มองกล้องแล้วก็สวัสดีครับโอเคบ๊ายบายด้วย โอเคบ๊ายบายนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ